รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
มองโลกมองเรา มองโลกมองเรา สิ่งต่างๆรอบตัวทั้งในประเทศและนอกประเทศเศรษฐกิจเกษตรเทคโนโลยีกีฬาสุขภาพท่องเที่ยว ก็ที่นี่ที่เดียว มองโลกมองเรา
สนับสนุนโดย MQDC for all well-being.
สวัสดีครับ ต้อนรับผู้ชมเข้าสู่รายการมองโลกมองเราทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 ครับ กับผมอีกบรรพตธนาเพิ่มสุขและทีมงาน ก็จะเป็นรายการที่มาเล่าให้คุณผู้ชมฟังแบบชิวๆสบายๆกันนะครับ ตั้งแต่ตี 5:30จนถึง 6 โมงเช้าในแง่มุมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในแง่มุมของโอกาสในการต่อยอดในการทำธุรกิจ หรือแม้กระทั่งเรื่องของไลฟ์สไตล์นะครับที่ทีมงานของเราก็มีโอกาสเข้าไปพูดคุยกับคนที่มีชื่อเสียงนะครับ แล้วก็หลายคนก็จะมาสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชมกันได้และสำหรับในช่วงนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าโรคระบาดโควิด -19 นั้นสร้างผลกระทบไปทั่วทั้งโลก แล้วก็แทบจะทุกอุตสาหกรรมนะครับ แล้วก็ในช่วงนี้เองทางทีมงานของเราก็จะมีโอกาสเข้าไปพูดคุยกับบรรดาผู้ประกอบการทั้งระดับ SME แล้วก็บางครั้งเนี่ยก็จะเข้าไปพูดคุยกับผู้ประกอบการรายใหญ่นะครับ เพื่อไปสอบถามดูว่าในช่วงเวลาแบบนี้เขามีวิธีในการปรับตัวอย่างไรนะครับในเรื่องของการพยุงประคับประคองให้ธุรกิจของเขานั้นสามารถเดินหน้าต่อไปได้นะครับซึ่งสำหรับช่วงแรกนี้จะพาคุณผู้ชมนั้นไปทำความรู้จักกับแพลตฟอร์มหนึ่งครับ แพลตฟอร์มนี้มีชื่อว่า Colla Create เป็นแพลตฟอร์มนะฮะที่อยู่ตรงกลางระหว่างทางด้านของคนที่เป็นดีไซเนอร์นักออกแบบนะครับรวมไปถึงคุณลูกค้า แล้วก็บรรดาซัพพลายเออร์ต่างๆ ทุกคนเนี่ยมาอยู่ในแพลตฟอร์มเดียวกัน ก็จะทำให้มีความสะดวกสบาย และยิ่งยุคนี้นะครับเป็นยุคออนไลน์ แล้วก็เป็นยุคที่เราจะต้องอยู่ห่างกันสักพักนะครับเป็นแบบ Social Distancing เพราะฉะนั้นแพลตฟอร์มนี้สามารถตอบโจทย์ได้ติดตามในช่วงนี้ครับ
Colla Create Website and Application ไม่เพียงแต่จะเป็นพื้นที่สำหรับสร้างสรรค์และแสดงผลงานของเหล่าดีไซเนอร์เท่านั้น แต่ยังเป็นเหมือนพื้นที่ส่วนกลางให้เหล่าดีไซเนอร์ ซัพพลายเออร์ ผู้รับเหมา และผู้ที่ต้องการจ้างงานออกแบบ ได้มาพบปะกันบนโลกอินเทอร์เน็ต ทั้งยังเป็นแหล่งรวบรวมความรู้ที่จำเป็นและสำคัญสำหรับใช้พัฒนาวิชาชีพของตัวเองด้วย คุณเอ ชวนะช่างสุพรรณ Design Director เจ้าของบริษัท Studio 3C อธิบายภาพให้เห็นชัดขึ้นว่า เว็บไซต์นี้จะเปิดโอกาสให้ดีไซเนอร์ได้นำผลงานของตัวเองมาโชว์บนเว็บ เพื่อให้ผู้รับเหมาหรือผู้ที่ต้องการจ้างงานออกแบบ ได้มาชมผลงานก่อน เท่ากับจะเปิดโอกาสให้ดีไซเนอร์หน้าใหม่ ดีไซเนอร์อิสระ หรือนักศึกษา ได้มีโอกาสโชว์ผลงานของตัวเองได้มากขึ้น กลุ่มผู้รับเหมาหรือผู้จ้างงาน ก็จะมีโอกาสเลือกสไตล์งานออกแบบได้ตรงตามที่ต้องการ ซึ่งปัจจุบันแพลตฟอร์มแบบนี้ก็เกิดขึ้นจำนวนไม่น้อย แต่คุณเอต้องการพัฒนาขึ้นไปอีกขั้น ด้วยการให้เป็นแหล่งชุมนุม เป็นสถานที่แบ่งปันความรู้ระหว่างกัน สามารถค้นหาโปรเจกต์งานที่ต้องการ หรือค้นหาวัสดุตกแต่งที่ต้องการจากซัพพลายเออร์ได้โดยตรง มีการเปิดพื้นที่แลกเปลี่ยนองค์ความรู้ ให้ดีไซเนอร์หน้าใหม่ได้เข้ามาเก็บเกี่ยวจากประสบการณ์ของดีไซเนอร์รุ่นพี่ เพื่อจะได้นำกลับไปพัฒนาต่อยอดและสร้างสรรค์งานออกแบบของตัวเองได้อย่างมีประสิทธิภาพ
Step แรกในการที่ผมนิยามในแพลตฟอร์มของ Colla Create ในแพลตฟอร์มแรกนี่ก็คือ Communication คือการสื่อสารก่อน คือการเข้าหากัน Communicate กัน แล้วก็ รู้จักกัน รู้จักตัวตน รู้จักผลงาน step ที่2เนี่ยเราจะมองว่าเป็นคำว่า education ก็คือการใส่องค์ความรู้ลงไป ในแพลตฟอร์ม เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาใช้ในเบื้องต้นนะครับ ก็สามารถที่จะ พูดคุยได้ chatting กันได้นะครับ communicate กันได้ แล้วก็เริ่มมีองค์ความรู้เข้ามาในเกี่ยวข้อง ส่วนแพลตฟอร์มที่3เนี่ยที่เรามองไว้ก็คือการเรื่องของการช่วยเหลือในการทำงานในสายอาชีพ อย่างเช่นว่า เราเริ่มสร้าง วางแผนไว้แล้วนะครับ ว่าเราจะมี Backup Back Office นี่ที่เคย support ในเรื่องของการจัดการระบบ การช่วยการเขียนแบบในบางคนที่มีความรู้แต่ขาดการ skill ในการเขียนแบบเราก็คุยกับทางหลาย ๆ หน่วยงานที่เขาสนใจ แล้วก็สร้างแพลตฟอร์มที่เป็นมาตรฐาน
Colla Create Website and Application ได้รับการสนับสนุนจากซัพพลายเออร์หลายราย ที่เห็นความสำคัญในการพัฒนาวิชาชีพดีไซเนอร์ จึงร่วมกับคุณเอช่วยกันสร้างฐานความรู้ในวิชาชีพนี้ให้แข็งแกร่งขึ้น สนับสนุนข้อมูลความรู้ต่างๆ รวมทั้งเงินทุนในการสร้างแพลตฟอร์ม โดยยึดหลักร่วมกันแบ่งปัน สร้างโอกาส และเสริมสร้างความรู้ในสายอาชีพ นอกจากนี้ยังมีการจัดกิจกรรมเวิร์กช็อปต่างๆ เพื่อเผยแพร่ความรู้ให้กับผู้ที่สนใจ ไม่ว่าบุคคลนั้นจะเป็นดีไซเนอร์หรือไม่ ขอเพียงแค่สนใจและรักในงานออกแบบ ก็สามารถเข้ามาร่วมเวิร์กช็อปรับความรู้ไปพัฒนาต่อยอดเป็นวิชาชีพได้ทันที คุณเอยังมุ่งมั่นถ่ายทอดแนวคิดการออกแบบชีวิตของตัวเองให้กับดีไซเนอร์รุ่นน้อง จึงเริ่มต้นจากการสร้างบริษัทให้มีสภาพแวดล้อมที่ดีสำหรับพนักงาน คือมีพื้นที่ มีต้นไม้สีเขียวสำหรับพักสายตา มีน้องแมวตัวอ้วนๆให้เล่นเวลาเครียดจากงาน สร้างร้านกาแฟและเปิดโอกาสให้พนักงานได้สัมผัสกับงานในร้านกาแฟ เพื่อสร้างแรงบันดาลใจและได้ไอเดีย ได้ประสบการณ์ใหม่ๆ กลับมาดัดแปลงใช้กับงานดีไซน์
คุยกับเด็กๆในที่ทำงานว่าเราจะเปลี่ยนการคิดจากการบริษัทตกแต่งภายในเป็นการออกแบบชีวิต นี่คือ key หลักในที่เราคิดกันว่าถ้าออกแบบชีวิตเรา เพราะนั้นเด็กในออฟฟิศเราก็ต้องออกแบบชีวิตตัวเองด้วย ผมก็เริ่มหา location หาสถานที่ออฟฟิศที่ มันต้องมี space มีต้นไม้มีอะไรต่างๆเพราะคุณนะต้องอยู่กับชีวิตของคุณ แล้วเราไม่อยากให้เขาเหมือนเรา คือสายอาชีพผมแต่ก่อนเนี่ยคือการอดหลับอดนอนเนี่ยถือว่าเป็น routine ทำงานดึกๆทำงานเยอะ แล้วเราก็เลยมองว่าเอ๊ะชีวิตเราเนี่ยเติบโตผ่านมาเนี่ยเราขาดหายเรื่องนี้ไปมากเลย ถ้าเราหยุดเราก็ไม่มีรายได้ ถ้าเรามีรายได้ก็ต้องเราทำงานหนัก ในขณะเดียวกันเราก็มองเห็นเด็ก ๆ ที่เริ่มเข้ามา แล้วเรามีความรู้สึกว่า เขาจะเป็นเหมือนเราไม่ได้ ผมจะเป็นคนที่คอยไล่ให้เด็ก ๆ กลับบ้าน ทุกเย็นนะครับว่าห้ามทำงานดึก ห้ามอดนอน แต่ก็เขาก็เป็น culture เขาแล้วนักออกแบบนะครับอดหลับอดนอนก็มี เพราะนั้นก็เลยบอกว่างั้นใช้ชีวิต ก็เริ่มใช้ชีวิตออกมานั่งปลูกทำสวนให้เขาหมดเลย เบื่อเบื่ออยากทำอาหารตอนเย็นมาทำ ง่วงนอนตอนกลางวันให้นอน เพราะว่า กลับกลายเป็นว่าสิ่งที่เราทำเป็นเรื่องที่ดีมาก เพราะว่าเด็กๆกลับกลายเป็นรับผิดชอบตัวเอง แล้วเหมือนกับสอนให้เขารับผิดชอบตัวเองโดยอัตโนมัติ
คุณเอมองว่าหากดีไซเนอร์ยังไม่สามารถออกแบบชีวิตของตัวเองให้มีความสุขได้ ก็ไม่สามารถทำงานออกแบบที่ดี และมีความสุขในงานให้กับลูกค้าได้ ดังนั้นการสร้างความสุขในที่ทำงาน และในการทำงานจึงเป็นเรื่องสำคัญมาก ควบคู่ไปกับการสร้างพื้นฐานความรู้ในวิชาชีพให้แข็งแกร่งมากขึ้น สำหรับนักออกแบบที่สนใจจะเข้าร่วมในชุมชนนักออกแบบ Colla Create Website and Application สามารถเข้าไปดูรายละเอียดในเว็บไซต์ collacreate.com และสามารถติดตามกิจกรรมเวิร์กช็อปดีๆได้ที่เพจ Facebook Colla Create ค่ะ สมศักดิ์นาชัยนาคถ่ายภาพ ณัฐการเลิศวุฒิโสพล รายงาน
ขอบคุณมากครับ นี่ก็ถือว่าเป็นแนวความคิดที่ดีมากนะครับ จากเรื่องขององค์ความรู้ที่ดีไซเนอร์รุ่นพี่นะครับแล้วก็ส่งต่อให้กับรุ่นน้อง ก็ถือว่าเป็นจุดที่ดีมากๆ แต่สิ่งที่ผมชอบไปมากกว่านั้นคือการสร้างแพลตฟอร์มขึ้นมา ตัวนี้ก็จะสามารถตอบโจทย์ในโลกของออนไลน์ได้นะครับ นี่แหละครับคือตัวอย่างของนักธุรกิจรุ่นใหม่ที่เราสามารถเรียนรู้จากเขาได้นะครับเอาละครับช่วงนี้เราพักกันสักครู่ในช่วงหน้าครับพาคุณผู้ชมนั้นไปดูนวัตกรรมในการทำเส้นใยจากกล้วยครับเอามาทอเป็นผ้าทอ แล้วก็เอาไปทำเป็นเสื้อผ้าอันนี้ก็ทำได้ หรือบางส่วนนะครับก็สามารถเอาไปทอเป็นกระเป๋า และตอนนี้ก็ขายได้ราคาดีด้วยนะครับ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ
กีฬาสุขภาพท่องเที่ยว ก็ที่นี่ที่เดียว มองโลกมองเรา ก็ที่นี่ที่เดียว มองโลกมองเรา
สนับสนุนโดยบริษัทผักด็อกเตอร์ 1993 จำกัด Isuzu Mu X รุ่นใหม่ The New Onyx
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของมองโลกมองเราครับคุณผู้ชมครับ กล้วยก็ถือว่าเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์มากๆเลยนะครับ ตัวผลของมันแล้วก็สามารถทานได้เนี่ยผมชอบมากนะครับ แต่ไม่ใช่แค่นี้นะฮะหัวปลีเนี่ยก็เอาไปทำอาหารได้ผลกล้วยก็ทำได้นะครับ แล้วก็ยังสามารถเอาทั้งใบแล้วตัวลำต้นเนี่ยเอาไปพัฒนาได้อีกเยอะแยะมากมาย วันนี้เรามีตัวอย่างที่ดีครับ เอาเส้นใยของกล้วยเนี่ยเอาไปถักทอกลายเป็นผ้านะครับ แล้วก็บางส่วนเนี่ยก็ไปพัฒนากลายเป็นผลิตภัณฑ์กระเป๋า ซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีในการพัฒนาจากสิ่งที่มันมีอยู่ในท้องถิ่น ให้กลายเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีมูลค่าเพิ่มติดตามได้ในช่วงนี้ครับ
เครื่องฉีกใยกล้วยทำมาจากเข็มเล็กๆเกือบ 50 อัน ยึดเรียงเป็นแถวคล้ายหวี เป็นผลงานจากมหาวิทยาลัยพายัพ พัฒนามาจากภูมิปัญญาดั้งเดิมที่นำไปช่วยชาวบ้านในการผลิตผลิตภัณฑ์ตามโครงการถ่ายทอดเทคโนโลยี การพัฒนาผลิตภัณฑ์หัตถกรรมจากเส้นใยกล้วยเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่ม ซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการที่ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติ นับเป็นนวัตกรรมที่สร้างความสะดวกรวดเร็ว ได้มาตรฐาน ได้เส้นใยกล้วยขนาดเท่ากัน และมีขนาดเส้นสม่ำเสมอ กลายมาเป็นผลิตภัณฑ์จากใยกล้วยที่สวยงามหลากหลาย
ที่มาของการคิดเครื่องฉีกใยกล้วยนี้เนี่ยเนื่องจากว่าที่ผ่านมาเนี่ยชาวบ้านเนี่ย ไม่รู้วิธีการในการฉีกให้เส้นมันเรียบเสมอ เราก็เลยหาวิธีการว่าจะทำอย่างไร ให้เครื่องมันฉีกออกมาเรียบเสมอทุกเส้น เทคโนโลยีตัวนี้ผลที่ได้จากการใช้เครื่องฉีกใยกล้วยเนี่ย มันจะมีเส้นเรียบนะครับเสมอกันนะฮะมันก็จะเป็นมาตรฐานตัวหนึ่งที่ทำให้เวลาเราทอเนี่ย ผ้าที่ได้นั้นมันจะมีความเรียบนะครับนั่นเอง
และจากเส้นใยสู่การย้อม คณะนักวิจัยยังให้ความรู้เรื่องการใช้สี โดยเฉพาะสีจากธรรมชาติที่มีในท้องถิ่น เช่น เปลือกประดู่จะให้สีแดง แก่นขนุนให้สีเหลือง ใบตะเคียนหนูให้สีเขียวเหลือง เมล็ดคำเงาะให้สีแสด และกระเจี๊ยบให้สีม่วงแดง ก่อนกระตุ้นให้เกิดสีเพิ่มจากการย้อม ด้วยการจุ่มน้ำปูนใส น้ำสนิมเหล็ก และน้ำสารส้ม ก็จะทำให้เกิดสีที่แตกต่างได้อีกนี่จึงเป็นสิ่งที่เติมเต็มความรู้ในวัฒนธรรมการทอผ้าเพื่อให้สะดวกสบายและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ขณะที่ชาวบ้านหลายทุ่งระบุ แม้จะทราบว่ากล้วยให้ประโยชน์ทั้งต้น แต่ก็ไม่เคยได้ใช้ถึงใยกล้วย การนำงานวิจัยนำใยกล้วยเข้าไปเผยแพร่ และต่อยอดเข้ากับการทอผ้า จึงถือเป็นการสร้างจุดขายใหม่ให้กับผลิตภัณฑ์ในพื้นที่เพิ่มขึ้น และยังทำให้ชาวบ้านรู้จักการใช้ประโยชน์จากธรรมชาติมากที่สุดด้วย
เป็นการเพิ่มช่องทางการตลาด เพิ่มผลิตภัณฑ์ขึ้นมาใหม่ แล้วก็เพิ่มเวลาว่างให้เป็นประโยชน์เนาะใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ คือผู้หญิงจะทอผ้าแต่เอาผู้ชายอ่ะพ่อบ้านแม่บ้านนะคะพ่อบ้านนะคะคือมาช่วยทำเส้นใยกล้วยเราคือจากการที่เราไปทำไร่ทำสวนเสร็จ คือวันไหนไม่ได้ไปทำเราก็ให้พ่อบ้านมาช่วยกันทำ
การทำร่วมกับชุมชนเนี่ยเราจะใช้เป็นกลยุทธ์ว่าชุมชนต้องมีส่วนร่วม โดยใช้ ปราชญ์ชุมชน ใช้ภูมิปัญญาของชาวบ้านมาร่วมกันในการพัฒนา ผลิตภัณฑ์ที่จะเป็นแบรนด์ไม่ว่าเป็นกระเป๋าจาก เส้นใยกล้วยนะคะหรือเครื่องใช้จากเส้นใยกล้วย
หัตถกรรมจากเส้นใยกล้วย อีกหนึ่งชิ้นงานจากหิ้งลงสู่ห้างที่ประสบความสำเร็จ ช่วยสร้างรายได้เพิ่ม เกิดความยั่งยืนในชุมชน โดยขณะนี้พบว่าสินค้าที่ผลิตในชุมชนเป็นที่ต้องการจนไม่พอขาย ทีมนักวิจัยจึงเตรียมต่อยอดสร้างแขนกล เพื่อช่วยเพิ่มการผลิตเส้นใยกล้วย ขั้นตอนสำคัญให้มีความรวดเร็ว นำสู่การผลิตผลิตภัณฑ์ได้อย่างรวดเร็วต่อไป จิรสวัสดิ์เกศศรีรัตน์ถ่ายภาพ พิชยาภักดิ์คล้ายมณี มองโลกมองเรา รายงาน
เอาละครับเดี๋ยวช่วงนี้พาผู้ชมไปที่ภาคอีสานของเรากันบ้างนั่นคือที่จังหวัดหนองคายเกษตรกรที่นู่นนะครับเขามีวิธีในการเลี้ยงปลาดุกในบ่อผ้าใบเป็นระบบปิดครับถามว่าจะทำอย่างไรเดี๋ยวพาผู้ชมไปดูภาพกันก่อนครับ บ่อเลี้ยงปลาดุกในบ่อผ้าใบในพื้นที่ 18 ไร่ที่ตำบลบ้านเดื่ออำเภอเมืองจังหวัดหนองคายของคุณกฤษมิครเศรษฐ์เหมรักษ์เจ้าของฟาร์มปลาดุกหนองคายครับก็จะนำลูกปลาดุกมาเลี้ยงที่บ่อดินที่เป็นบ่ออนุบาลก่อนพอได้ขนาดที่พอเหมาะก็จะนำเข้าไปเลี้ยงต่อในบ่อผ้าใบครับซึ่งมีเทคนิคในการให้อาหารก็คือ ให้ครั้งละไม่มากครับแต่ว่าให้บ่อยๆเพื่อจะให้ปลาเนี่ยได้กินอาหารให้หมด ซึ่งตรงนี้มันมีประโยชน์นะครับก็จะทำให้น้ำในบ่อเนี่ยมันไม่เสียนอกเหนือจากนี้ก็ยังนำการเลี้ยงระบบที่เรียกว่า Biofloc ซึ่งก็เป็นการนำจุลินทรีย์มาใส่ในบ่อครับเพื่อที่จะให้จุลินทรีย์กินมูลของปลาแล้วก็เปลี่ยนเป็นโปรตีนกลับมาเลี้ยงปลาอีกทีหนึ่งนี่แหละครับจะทำให้น้ำในบ่อไม่เสียเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องเปลี่ยนน้ำบ่อยๆก่อนจะจับมาขายก็จะมีการปล่อยในบ่อนะฮะที่จะมีการปรับสภาพน้ำให้น้ำมีสีขุ่นเพื่อให้ปลาดุกนั้นปรับตัวเป็นสีเหลืองสวยงามต้นทุนในการเลี้ยงปลาดุกต่อบ่อสามารถจะแยกเป็นบ่อผ้าใบแล้วก็ท่อทำระบบน้ำนะครับตั้งแต่ราคา 20,000 บาทจนถึง 25,000 บาท พันปลา 10,000 ตัว ตัวละ 1 บาทครับ อาหารที่ใช้เลี้ยง 30,000 ถึง 40,000 บาทต่อการเลี้ยง 1 รอบ สำหรับความคุ้มค่าในการเลี้ยงปลาดุกก็จะได้ผลตอบแทนอยู่ที่ประมาณสัก 90 วันก็สามารถจับมาขายได้แล้วก็มีอัตราการรอดสูงถึงร้อยละ 98 ครับในขณะที่เลี้ยงในบ่อดินเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลานานหน่อยนะฮะ115 วัน สำหรับตลาดส่งก็อยู่ในพื้นที่ 5 จังหวัดอีสานตอนบนนั่นแหละครับปลาที่เลี้ยงใน 1 บ่อจะอยู่ที่ 2,000 ถึง 3,000 กิโลกรัมราคาขายกิโลกรัมละ 60 บาทโอ้ไม่ธรรมดานะครับเอา 60 คูณเข้าไปเนี่ยก็จะได้รายได้พอสมควรเลยทีเดียวความต้องการของตลาดตอนนี้เนี่ยมีมากกว่าเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือผลผลิตที่ได้ไม่เพียงพอครับในขณะนี้กำลังเร่งขยายพื้นที่การเลี้ยงจากเดิมเพื่อให้เพียงพอกับความต้องการของตลาดครับ เอาละครับเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อนช่วงหน้าครับพาคุณผู้ชมไปติดตามวิธีการปรับตัวของร้านอาหารครับซึ่งอย่างที่เราทราบกันดีว่าตอนนี้ร้านอาหารเองก็เจอปัญหาพอสมควรจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะครับก็เลยทำให้การดำเนินธุรกิจนั้นต้องเปลี่ยนแปลงไปช่วงหน้าเดี๋ยวมาติดตามกันนะครับว่าเจ้านี้เขาปรับตัวกันอย่างไรทำไมถึงยังสามารถประคับประคองให้ธุรกิจของเขานั้นยังสามารถเดินหน้าต่อไปได้ในช่วงหน้ากลับมาครับ
สุขภาพท่องเที่ยวก็ที่นี่ที่เดียวมองโลกมองเรา ก็ที่นี่ที่เดียวมองโลกมองเรา
สนับสนุนโดย Chic Republic Home Fashion Store แห่งแรกและแห่งเดียวในประเทศไทย
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของมองโลกมองเราครับคุณผู้ชมครับยุคนี้ต้องเอาใจช่วยบรรดาผู้ประกอบการร้านอาหารกันนะครับสำหรับในช่วงนี้เองเนี่ยก็จะเห็นนะครับว่าร้านไหนก็ตามที่มองหาจุดเด่นของตัวเองเจอเช่นเมนูแบบเป็นจานเด็ดเลยนะครับแล้วเสริมช่องทางในการขายใหม่ๆเช่นการส่งแบบ Delivery ตรงนี้ช่วยได้นะครับเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการประคับประคองให้ธุรกิจของท่านนั้นสามารถผ่านพ้นช่วงเวลายากลำบากในช่วงเวลาแบบนี้ได้พาคุณผู้ชมไปติดตามวิธีคิดของผู้ประกอบการรายนี้ครับ
พูดได้ว่าตอนนี้ร้านอาหารเดลิเวอรี่มีออเดอร์เพิ่มขึ้นแทบทุกร้านจากผลพวงการระบาดของโรคโควิด -19 ยิ่งถ้ามีรสชาติและเมนูอาหารที่แปลกแตกต่างไปจากอาหารที่มีขายอยู่ทั่วไป ก็ยิ่งทำให้มีลูกค้าสนใจสั่งรับประทาน ร้านเฮือนเฮาอาหารเดลิเวอรี่ย่านสุทธิสารทำเมนูอาหาร4ภาค แนวฟิวชั่นประยุกต์ มีจุดเด่นในเรื่องของความเป็นอาหารพื้นถิ่น หาทานยากในกรุงเทพ มีรสชาติและสูตรเฉพาะของทางร้าน เมนูแนะนำอาทิก้อยไข่มดแดงปูไข่ดอง ข้าวแมวสีชมพู ข้าวแซลมอนแดดเดียวเสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มรสเด็ด ข้าวผัดกระเพราแซลมอน และสลัดโลหมูยอพริกไทยดำอุบล ในแต่ละเดือนยังเพิ่มเมนูใหม่ๆตามสถานการณ์ไม่ให้ลูกค้าเบื่อ ได้รับ feedback ที่ดีจากลูกค้า โดยสื่อสารกันผ่าน Facebook และ Instagram
จุดเด่นของเฮือนเฮาก็คือของเราเนี่ยจะคงความเป็นพื้นถิ่นสี่ภาค ซึ่งจะหาทานได้ค่อนข้างยากในกรุงเทพนะคะ เป็นสาขาแรกของเรา และด้วยความที่เรา create เมนูใหม่ขึ้นมา กับสมุนไพรต่างๆ ที่เขามีรสชาติเอกลักษณ์อยู่แล้วเนี่ยไม่ต้องปรุงแต่งอะไรเลย แล้วเราก็จะมีกิจกรรมที่เราเล่นกับลูกค้า ก็คือเราจะถาม feedback ลูกค้าเรื่อยๆด้วย ว่าเขาชอบอะไรแล้วเรามาปรับเป็นเมนูใหม่ๆขึ้นมา อาหารแต่ละเมนูเนี่ยจะสื่อถึงความทรงจำในวัยเด็ก อย่างข้าวแมวสีชมพู ตอนเด็กๆอะค่ะ เราจะเคยทานเป็นข้าวขยำปลาทูใช่ไหมคะ เด็กๆจะเคยทานกันประจำเลยก็มีเมนูถัดไปก็คือก้อยไข่มดแดงปูไข่ดอง เมนูนี้ก็คือจะเอาผสมกันระหว่าง ความเป็นอีสานภาคกลางนะคะ รวมไปแล้วก็จะมีน้ำยำสูตรพิเศษของเรา รสชาติจะแซ่บแล้วมีทั้งสมุนไพรไทยที่คลุกลงไปด้วย แล้วก็จะมีก้อยไข่มดแดงกั้งไข่ดองเช่นกันค่ะ สามเมนูนี้ต้องลองเลย แล้วก็จะเป็นเมนูแซลมอนแดดเดียวนะคะ จะกรอบนอกนุ่มใน แล้วก็จะเสิร์ฟกับน้ำจิ้มซีฟู้ดของเรา น้ำจิ้มของเราเนี่ยปั่นใหม่ทุกวันเลยค่ะ แล้วก็จะมีกระเพราแซลมอนด้วย
ตลอดทั้งวันจะมี Grab Food Get Food Line Man และ Food Panda มารับอาหารไปส่งให้ลูกค้าที่สั่งผ่านแอปพลิเคชัน ทางร้านยังใช้กลยุทธ์ทำกิจกรรมกับลูกค้าด้วยการเล่นเกมผ่านช่องทางแฟนเพจ Facebook ที่ผู้ชนะจะได้รับอาหารเมนูพิเศษจากทางร้าน ขณะเดียวกันก็ได้ทำโมเดลธุรกิจที่เข้ามาช่วยเหลือเกษตรกรด้วยการรับซื้อผลผลิตแบบระยะยาว โดยจะทำสัญญาซื้อขายวัตถุดิบเป็นรายปี เพื่อให้เกษตรกรวางแผนการปลูกได้ และทางร้านก็มีผักอินทรีย์มาประกอบอาหารได้ต่อเนื่องด้วย
กระแสเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ เพราะตอนนี้ Delivery เนี่ยเหมือนเป็นฮีโร่ของลูกค้าเลย เขาออกไปไหนไม่ได้ ก็ จะทำให้ จุด เขาเรียกถ้าเป็นปัญหาตรงนี้เนาะแต่เก๋มองว่าเป็นโอกาส ที่ทำให้เราเนี่ยสามารถขยับธุรกิจของเราให้โตขึ้น partner ต่างๆทาง Delivery นะคะเขาก็เข้ามาช่วยเรามากขึ้น นะคะไม่ว่าจะ support เรื่อง packaging หรือ การประชาสัมพันธ์สื่อต่างๆให้ลูกค้าเนี่ยรู้จักร้านเรา เขาก็จะสั่ง Delivery ของเราเนี่ยค่อนข้างเยอะเลย แล้วตั้งแต่เปิดร้านเลยค่ะ 10 โมงเช้า ลูกค้าก็จะเข้ามาเยอะมาก ถ้าเป็นในเชิงธุรกิจในระยะยาวนะคะก็อันดับแรกก็คือเราจะต้อง ทำงานร่วมกับเกษตรกรไทย ที่เขาปลูกวัตถุดิบหรือวางแผนการปลูกเก่งเลย แต่เขาไม่มีช่องทางการจำหน่าย เงินเฮาจะเป็นส่วนหนึ่งที่เข้าไปช่วยเหลือ โดยที่ นำวัตถุดิบเหล่านั้นนะคะมาทำเป็นเมนู โดยที่เราจะวางแผนการระยะยาวเลย ปลูกอย่างเช่นผักเกษตรอินทรีย์ผักสลัดของเรานะคะ เราใช้ green oak red oak จากเกษตรกร กลุ่มเกษตรอินทรีย์เลยค่ะ
เมนูที่ทางร้านให้ลูกค้าเลือกมี 13 เมนู ราคาเริ่มต้นที่ 39 บาท แต่ใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพส่งตรงมาจากเกษตรกร นำวัตถุดิบต่างๆ มาปรุงกับสมุนไพรไทย ที่ได้รสชาติคงที่ทุกจาน เพราะจะกำหนดส่วนผสมของสูตรที่เป็นมาตรฐานไว้ สมศักดิ์ นาชัยนาคถ่ายภาพ อริยาอยู่เยาว์ รายงานค่ะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมเป็นตัวอย่างของผู้ประกอบการที่ปรับตัวได้อย่างรวดเร็วกับพฤติกรรมของผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับเนื่องจากว่าเรานั้นก็มีการกักตัวอยู่ที่บ้านเพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดจากโควิด -19 เพราะฉะนั้นการที่เราจะยังสามารถหาลูกค้าได้ในแง่ของการทำธุรกิจร้านอาหาร ก็คือการเพิ่มช่องทางในการจัดจำหน่ายนะครับในกรณีก็คือเรื่องของการส่ง Delivery นั่นเองนี่แหละครับคือตัวอย่างธุรกิจที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมกันวันพรุ่งนี้เดี๋ยวมีตัวอย่างของการปรับตัวมาฝากคุณผู้ชมเพิ่มเติมด้วยนะครับแต่ว่าจะเป็นธุรกิจไหนเดี๋ยวรอติดตามชมกันนะครับเอาละครับนี่คือทั้งหมดสำหรับมองโลกมองเราในช่วงเช้าวันนี้ครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้เวลาเดิม 5:30 เปิดทีวีมาเลยครับทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 กับผมอีกบรรพฒนาเพิ่มสุขและทีมงานครับคุณผู้ชมเข้ามาทักทายพูดคุยกันได้ผ่านช่องทางของ Facebook มองโลกมองเราครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับขอให้คุณผู้ชมมีความสุขและดูแลสุขภาพกันด้วยครับสวัสดีครับ